คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนดูเหมือนจะก้าวหน้าในชีวิตได้เร็วทำงานสำเร็จ มีความสุข มีอิสระ แต่บางคนกลับรู้สึกเหมือนตัวเองวิ่งอยู่ที่เดิมทำงานหนักแทบตาย แต่ไม่ไปไหนสักที ผมเองก็เคยถามคำถามนี้กับตัวเองเหมือนกันครับ จนผมได้ค้นพบว่าความต่างไม่ได้อยู่ที่พรสวรรค์ หรือโชคชะตา แต่สิ่งที่กำหนดเส้นทางชีวิตของเราจริง ๆ คือกฎที่เราใช้ดำเนินชีวิต บางครั้งเราอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า เรากำลังใช้กฎที่ผิด เช่น การทำงานหนักแต่ไม่วางแผน การอยากรวยแต่ไม่จัดการเงิน การอยากมีสุขภาพแต่ไม่ดูแลร่างกาย หรือการอยากมีอนาคตที่ดี แต่คบเพื่อนผิดคน ผมเชื่อว่า ถ้าคุณมีกฎเหล็กของชีวิตที่ถูกต้อง คุณจะไม่เพียงแต่ก้าวไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น แต่คุณยังจะก้าวไปอย่างมั่นคง และไม่หลงทาง และในคลิปนี้ ผมจะมาเล่าให้คุณฟังถึง 10 กฎเหล็กของการใช้ชีวิต ที่ผมได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ทั้งความสำเร็จและความล้มเหลวที่ผมผ่านมาตลอดหลายปี กฎเหล่านี้ไม่ใช่ทฤษฎีที่อยู่ในหนังสืออย่างเดียว แต่เป็นสิ่งที่ผมใช้จริง และผมอยากส่งต่อให้คุณ ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยครับ กฎเหล็กข้อที่ 1 รับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100%เมื่อก่อนเวลาผมล้มเหลว ผมมักจะโทษนั่นโทษนี่ครับ โทษครอบครัวที่ไม่สนับสนุน โทษเพื่อนร่วมงาน โทษสังคม หรือแม้แต่โทษโชคชะตา แต่ยิ่งผมโทษคนอื่นมากเท่าไหร่ ชีวิตผมก็ไม่เคยดีขึ้นเลย จนผมได้เรียนรู้ว่าถ้าผมอยากเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ผมต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100%ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมต้องถามว่า ผมทำอะไรได้บ้าง แทนที่จะถามว่าใครทำให้ผมเป็นแบบนี้ การรับผิดชอบ 100%ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างผิดที่คุณ แต่มันหมายความว่าคุณคือคนเดียวที่มีอำนาจเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ ตั้งแต่วันนั้นผมเลิกโทษคนอื่น เลิกโทษโชคชะตา แล้วเริ่มลงมือทำสิ่งที่อยู่ในมือผม และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ชีวิตผมเปลี่ยน กฎเหล็กข้อที่ 2 ใช้เวลากับสิ่งที่มีค่า คุณเคยสังเกตไหมครับว่า เรามีเวลาเท่ากันทุกคน 24 ชั่วโมง แต่บางคนใช้เวลาไปกับสิ่งที่สร้างอนาคต ขณะที่บางคนใช้ไปกับสิ่งที่ทำลายอนาคต ผมเคยเสียเวลาหลายปีไปกับการเลื่อนมือถือทั้งคืน เล่นเกม ดูซีรีส์แบบมาราธอน ไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะครับ แต่ถ้าทำเกินพอดี มันคือการเผาเวลาทิ้งไปโดยไม่ได้อะไรกลับมา จนวันหนึ่งผมถามตัวเองว่า เวลาที่ผมใช้ไปในแต่ละวันกำลังพาผมไปในทิศทางที่อยากไปหรือเปล่าคำตอบคือไม่ครับ ตั้งแต่นั้นมาผมเริ่มปรับใหม่ ใช้เวลาไปกับสิ่งที่มีค่า เช่น อ่านหนังสือ พัฒนาทักษะ ออกกำลังกาย หรือใช้เวลากับครอบครัว มันไม่ได้หมายความว่าผมเลิกพักผ่อนเลย แต่ผมเลือกพักผ่อนอย่างมีคุณค่า กฎข้อนี้ง่ายมาก ถามตัวเองทุกวันว่าสิ่งที่ฉันทำตอนเนี้ยมันคุ้มค่ากับเวลาชีวิตฉันหรือเปล่า กฎเหล็กข้อที่ 3 สุขภาพมาก่อนเสมอ ผมเคยคิดว่า ถ้าผมทำงานหนักพอ วันหนึ่งมันจะคุ้มค่า แต่แล้วผมก็ป่วยครับ ป่วยจนทำอะไรไม่ได้เลย และนั่นทำให้ผมเข้าใจว่า ความสำเร็จไร้ค่าถ้าคุณไม่มีสุขภาพ ความสุขภาพที่ดีไม่ใช่สิ่งที่ซื้อได้ทันที คุณต้องสะสมมันเหมือนเงินออม การนอนให้พอ กินอาหารที่ดี ออกกำลังกายและดูแลสุขภาพจิตใจ มันคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนที่สูงที่สุด เพราะถ้าคุณไม่มีสุขภาพ คุณก็ทำอะไรไม่ได้เลย กฎข้อที่ 4 เงินคือเครื่องมือไม่ใช่เจ้านาย ผมเคยทำงานเพื่อเงิน จนกลายเป็นทาสของมันครับ ทุกครั้งที่ได้เงินมา ผมก็ใช้หมดไปกับสิ่งที่อยากได้ชั่วคราว แล้วก็ต้องกลับไปทำงานหนักเพื่อหาเงินมาอีก วนไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งผมเหนื่อยและท้อ ผมถึงได้เข้าใจว่าเงินไม่ใช่เจ้านายของเรา มันควรเป็นเครื่องมือ ถ้าเราใช้เงินอย่างฉลาด เงินจะทำงานให้เรา แต่ถ้าเราใช้เงินผิด เงินจะคุมชีวิตเราแทน ข้อนี้คือ หาเงิน เก็บเงิน ลงทุนเงิน ให้เงินทำงานแทนเรา ไม่ใช่หาเงิน ใช้หมด แล้วกลับไปหาใหม่ กฎเหล็กข้อที่ 5 เลือกคบคนที่พาคุณเติบโต ตอนผมยังเด็ก ผมคบเพื่อนทุกแบบครับ ไม่เลือกเลย เพื่อนบางคนพาผมไปในทางที่เสียเวลา บางคนพาผมไปในทางที่ทำลายอนาคต และผมก็ปล่อยให้สิ่งนั้นกำหนดชีวิตผม จนผมได้เรียนรู้ว่า คุณคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คน ที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด ผมเลยเลือกครับ เลือกอยู่ใกล้คนที่ทำให้ผมอยากเป็นคนที่ดีขึ้น และผลลัพธ์คือชีวิตผมเปลี่ยนจริง ๆ คุณไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะ แต่คุณต้องมีเพื่อนที่ผลักดันคุณไปข้างหน้า กฎเหล็กข้อที่ 6 ความล้มเหลวคือบันได ไม่ใช่กำแพง ผมเคยกลัวความล้มเหลวครับ กลัวจนไม่กล้าทำอะไรใหม่ ๆ แต่ทุกครั้งที่ผมล้ม ผมถึงได้เรียนรู้จริง ๆ ความล้มเหลวครั้งแรกสอนผมเรื่องการวางแผน ครั้งต่อมาสอนผมเรื่องความอดทน และทุกครั้งที่ผมไม่ยอมแพ้ ผมก็แข็งแรงขึ้น กฎข้อนี้คือ จงใช้ความล้มเหลวเป็นบันได ไม่ใช่กำแพง ทุกครั้งที่คุณล้ม คุณไม่ได้เริ่มจากศูนย์ แต่คุณเริ่มจากประสบการณ์ กฎเหล็กข้อที่ 7 เรียนรู้ตลอดชีวิต โลกเปลี่ยนเร็วเกินกว่าที่เราจะหยุดเรียนรู้ครับ ผมเคยคิดว่าเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วก็พอ แต่พอทำงานจริง ทักษะที่เรียนมากลับไม่พอเลย และทักษะใหม่ๆ ก็เกิดขึ้นตลอดเวลา ผมถึงได้เข้าใจว่า คนที่หยุดเรียนรู้ คือคนที่หยุดเติบโต การอ่านหนังสือ การเรียนคอร์ส การฟังพอดแคสต์ หรือแม้แต่การเรียนรู้จากคนรอบตัว มันคือการลงทุนที่ดีที่สุด กฎเหล็กข้อที่ 8 พลังใจสำคัญกว่าพลังงาน มีหลายครั้งที่ผมเหนื่อยจนไม่อยากทำอะไร แต่พอใจผมยังสู้ ร่างกายก็ยังไปต่อได้ ในทางกลับกัน ถ้าใจผมแพ้ แม้ร่างกายยังแข็งแรง ผมก็ไม่อยากทำอะไรเลย นั่นทำให้ผมเข้าใจว่า พลังใจคือสิ่งที่ขับเคลื่อนชีวิตได้ไกลกว่าพลังงาน คุณสามารถฝึกพลังใจด้วยการตั้งเป้าหมายเล็กๆ และทำมันให้สำเร็จ ทุกครั้งที่คุณทำสำเร็จ มันจะเติมพลังใจให้คุณก้าวต่อ กฎเหล็กข้อที่ 9 เวลาคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด ผมเสียเวลาไปหลายปีกับสิ่งที่ไม่สำคัญเลย เสียไปกับความสัมพันธ์ที่ไม่ไปไหน เสียไปกับการเลื่อนมือถือจนดึก และผมไม่มีวันได้เวลานั้นกลับมา จนผมเข้าใจว่า เวลาแพงกว่าเงิน เงินหายไปยังหาใหม่ได้ แต่เวลาหายไปแล้ว ไม่มีวันหวนกลับ กฎข้อนี้คือ ใช้เวลาวันนี้ให้คุ้มค่า เพราะมันคือสิ่งเดียวที่คุณไม่มีทางซื้อคืนได้ กฎเหล็กข้อที่ 10 ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเสมอ หลายครั้งเรามัวแต่คิดถึงอนาคต จนลืมว่าทุกอย่างเริ่มจากวันนี้ ถ้าวันนี้คุณยังไม่เริ่มยังไม่ลงมือยังไม่พยายาม วันพรุ่งนี้ก็จะไม่ต่างจากเดิม ผมอยากบอกตัวเองเสมอว่า จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะวันนี้คือสิ่งเดียวที่คุณมีอยู่จริง ถ้าคุณทำวันนี้ดี พรุ่งนี้ก็จะดีขึ้นเอง และเมื่อเวลาผ่านไป ความสำเร็จก็จะเป็นผลลัพธ์ของทุกวันที่คุณทำดีที่สุด สรุป นี่คือ 10 กฎเหล็กของการใช้ชีวิต ที่ผมอยากฝากคุณครับ 1. รับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% 2. ใช้เวลากับสิ่งที่มีค่า 3. สุขภาพมาก่อนเสมอ 4. เงินคือเครื่องมือไม่ใช่เจ้านาย 5. เลือกคบคนที่พาคุณเติบโต 6. ความล้มเหลวคือบันไดไม่ใช่กำแพง 7. เรียนรู้ตลอดชีวิต 8. พลังใจสำคัญกว่าพลังงาน 9. เวลาคือทรัพย์สินที่แพงที่สุด 10. ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเสมอ ผมอยากให้คุณลองเลือกอย่างน้อยหนึ่งกฎจากนี้ไปใช้ในชีวิตจริง เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับ เพราะกฎเหล่านี้ไม่ใช่แค่ข้อคิด แต่เป็นแนวทางที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณจริง ๆ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกด subscribe ช่อง LifeWillChange365 เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองและเปลี่ยนชีวิตได้จริง และผมอยากรู้ว่าจาก 10 กฎนี้ ข้อไหนที่โดนใจคุณที่สุด คอมเมนต์บอกกันนะครับ เพราะคำตอบของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ